มาอัปเดตให้ชมนะครับผม มีการผูกเหล็กเสร็จเป็นบางส่วนแล้วก็มีการตีแบบด้วยแบบไม้นะครับผม นี่ฮะผมหน้างานนะครับผมอัปเดตให้ชมเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่ฮะกำลังตีแบบอยู่นะครับผมเราใช้แบบไม้ทั้งหมดเลยนะครับผม โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนบันไดนะครับผมให้เรา เสียบเหล็กบันไดไว้เลยนะครับผมแล้วก็เทไปพร้อมกันเลยนะครับตัวเหล็กบันไดนะฮะ ต้องทำแบบนี้นะครับผมแข็งแรง ไม่เน้นการเจาะยึดที่หลังนะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้เป็นคานชั้น2นะครับผมตัวนี้ชั้นพื้นชั้นล่างเสร็จแล้วนะครับผม ก็อยู่ขึ้นมาชั้น2แล้ว ใครสนใจไอเดียสนใจทีมช่างนะครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำ2ห้องเนาะตรงนี้ ห้องน้ำ เนี่ยนะครับผมห้องน้ำก็มีการ drop ลงไป10 เซนนะครับผม เพราะว่าตัวห้องน้ำเราจะเทตัวห้องน้ำจะประมาณ15 เซนนะครับผม เทไปพร้อมคานเลยนะฮะ นี่ครับผมการ drop ไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะมีการ ปูแผ่นไม้อัดดำนะครับผมแล้วก็ผูกเหล็ก2ชั้นเลยตัวห้องน้ำตรงนี้นะ นี่ฮะ ผูกเหล็ก2ชั้นนะตัวนี้ห้องน้ำ2ห้องเลยนะครับผมยัง ตีแบบยังไม่เสร็จนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวจะปูแผ่นไม้อัดดำด้วยนะตรงนี้นะครับผมโซนห้องน้ำนะเราต้องเทไปพร้อมกับตัวคานเลยนะฮะผม ต้องหล่อในที่นะครับผมห้องน้ำนะ ชั้น2หรือทุกชั้นเลยเราต้องเทไปพร้อมคานนะครับผมไม่งั้นน้ำจะซึม นะถ้าเราเททีหลังน้ำซึมแน่นอนนะครับผมเราจะใช้กันซึมยังไงก็ไม่อยู่นะครับผม ตัวห้องน้ำนะให้เราเทไปพร้อมเลยนะครับผม เป็นการหล่อในที่เลยนะครับผมตรงนี้นะ มีการ นี่ครับผมขาดนะครับผม นี่ครับผมก็เหลือศูนย์ข้างหน้านะครับผมข้างหน้าก็จะเป็นระเบียง นะตัวข้างหน้านะครับผม ข้างหน้ายังไม่มีการ ตีแบบนะครับผมตรงนี้รอแบบอยู่นะครับผม อยู่ในช่วงการทำแบบนะครับผมตรงนี้ส่วนข้างหน้านะ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นการหล่อในที่เหมือนห้องน้ำเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่ใช้ตัวแผ่นพื้นปูนะในตัวข้างนอกนะบริเวณระเบียงนะครับผมเราจะ ผูกเหล็กนะครับแล้วก็เทไปพร้อมตัวคานเลยตัวนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราเทพื้นนะครับผมน้ำซึมแน่นอนนะ นี่คือการระเบียงข้างหน้านะครับผม ตัวนี้เป็นโซนระเบียง นะครับผม เดี๋ยวรออัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับผมใครที่ สนใจสร้างบ้านสร้างตึกต่างๆนะครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม ตัวนี้ก็เสาอยู่ที่25ต้นเลยนะครับผม เป็น5ห้องนะครับผมว่า4ห้องนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นตึกนะครับผม4ชั้นเลยนะฮะ นี่ครับผม ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับผมในการทำงานต่างๆนะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับผมตัวนี้เป็นลูกหนุนนะครับผมหนุนนะ ไม่ให้ตัวเหล็กติดกับไม้แบบนะครับผมหนุนบนหนุนล่างหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีการไล่หนุนอีกทีหนึ่งถ้าเทแบบตีแบบเสร็จนะครับผมเดี๋ยวจะไล่เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผม ใหญ่นะครับผม200กว่าตารางเมตรเลยนะครับผม4ชั้น นะ พื้นที่ทั้งหมดนะครับผม ชั้นนี้มีห้องน้ำทั้งหมด6ห้องเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับฝั่งนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตรงนี้2ห้องฝั่งนู้นอีกห้องหนึ่งนะ จุดละ2ห้องเลยนะครับผมเป็น6ห้องเลยนะห้องน้ำนะครับผมบันไดก็อยู่โซนฝั่งนู้นเลยนะครับผม สนใจไอเดียนะครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมเรามีทีมงาน จัดให้นะครับผม เป็นช่างครบวงจรเลยนะครับผม เนี่ยครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม